สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพร สายนวล อายุ สิบหก ปี จากโรงเรียนแม่แจ่มค่ะ สำหรับความรู้สึกจากการเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่ามีความสุขตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่คาดหวังไว้ว่าค่ายนี้จะเป็นยังไง คิดว่าค่ายนี้คงจะคุยแต่เรื่องเพศอย่างเดียวทุกวัน แต่ความจริงไม่ใช่เลยค่ะ คือมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีทั้งความสนุกสนาน กิจกรรมต่างๆ ทำให้เราเรียนรู้และเปิดประสบการณ์ในแบบใหม่ๆ สำหรับสิ่งที่เรียนรู้ที่ได้จากการเข้าค่ายก็คือ อย่างแรกก็คือเป็นของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศ ทำให้เรากล้าคิด กล้าที่จะพูดในเรื่องเพศมากขึ้น รวมถึงนอกจากนี้ยังเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม หรือว่าการที่ทำให้เรารู้จักเข้าใจตัวเองมากขึ้น สำหรับการนำไปปรับใช้นั้น ในเรื่องของเรื่องเพศนั้น ก็สามารถนำมาปรับใช้กับเราให้เหมาะสม รวมถึงสามารถนำไปบอกต่อ เผยแพร่ให้กับชุมชน คนที่เรารู้จักคนรอบข้างได้ แต่ที่สำคัญที่เราเรียนรู้จากค่ายอีกอย่างก็คือ กระบวนการทำงานเป็นกลุ่มกับการรู้จักเข้าใจตัวเองค่ะ สำหรับการรู้จักเข้าใจตัวเองทำให้เราเนี่ยรู้จักเข้าใจตัวเองมากขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นอย่างไร และทำให้เราเนี่ยไปสามารถทำทำไปสามารถทำงานเป็นกลุ่มได้อย่างดี ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้น รวมถึงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะบอกกับค่ายนี้คือ รู้สึกว่าแตกต่างจากค่ายอย่างอื่นค่ะ เพราะว่าค่ายอย่างอื่นเนี่ยเขาอาจจะเน้นในเรื่องของหลักวิชาการ รวมถึงในเรื่องของความรู้ แต่ค่ายนี้ไม่เฉพาะอย่างนั้น ค่ายนี้ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้ทั้งความสนุกความรู้ เราเล่นเกมทำกิจกรรมต่างๆ แต่ไม่ใช่เกมที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ รวมสอดเพราะแต่ละกิจกรรมนั้นสอดแทรกสาระดีๆไว้ทั้งนั้น เป็นสาระที่เราเนี่ยนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ ขอบคุณสำหรับค่ายนี้เป็นอย่างมากที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทศพล ตนิกา อายุ สิบหก ปี มาจากโรงเรียนแม่แจ่มครับ ความรู้สึกที่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ ผมรู้สึกดีใจ รู้สึกสนุกสนานเฮฮาเป็นกันเองกับวิทยากร สิ่งที่ได้รับจากการได้เข้าค่ายในครั้งนี้ ผมคิดว่าการดำรงชีวิตของสังคมมนุษย์ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งเพียงแค่เพศชายและเพศหญิงเท่านั้น แต่ยังมีเพศอื่นๆที่เขาต้องการสิทธิที่จะได้รับความเท่าเทียมกันในการดำรงชีวิต และในการเข้าค่ายในครั้งนี้ ผมมีแนวทางที่จะนำไปใช้กับชีวิตประจำวัน คือการมองคนด้วยเหตุผล ไม่ใช่มองคนเพียงแค่ภายนอก มองคนด้วยจิตใจ ไม่ใช่มองเพียงแค่หน้าตาหรือรูปร่างเท่านั้น สิ่งที่อยากจะบอกในในกระบวนการที่ได้เรียนรู้มา อยากให้ค่ายดีๆแบบนี้มีอีก มีให้เด็กไทยได้เรียนรู้อีกต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันชื่อนางสาวสวคนปฏิกา อายุ สิบหก ปี มาจากโรงเรียนแม่แจ่ม สำหรับความรู้สึกในการเข้าค่ายครั้งนี้ หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเข้าค่ายครั้งนี้ เพราะค่ายค่ายนี้มีความสนุกสนานแต่แฝงไปด้วยความรู้และสาระอีกมากมาย หนูจึงประทับใจในการเข้าค่ายครั้งนี้มากค่ะ สำหรับสิ่งที่หนูได้เรียนรู้ในค่ายนี้ มีหลายมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสามัคคี การทำงานเป็นกลุ่ม ความเสียสละ ความอดทน หรืออำนาจในสังคม การเป็นผู้นำ การเป็นผู้ตามที่ดี หรือความแตกต่างของเพศในปัจจุบันนี้ และหนูจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการดำเนินชีวิตและการทำงานในสังคม หนูจะเป็นผู้นำ หนูจะเป็นผู้ตามที่ดี และสิ่งที่หนูอยากจะบอกกับค่ายนี้นะคะ หนูบอก หนูอยากจะบอกว่าเป็นกระบวนการที่ดีมากค่ะ ซึ่งทำให้หนูได้ ได้รู้เกี่ยวกับหลักการในการดำเนินในชีวิต ในการดำเนินชีวิตในสังคมมากขึ้น หลังจากการที่เราได้สรุปกิจกรรมที่เราทำ มันจึงสะท้อนให้เห็นว่าเราควรทำอย่างไรให้อยู่ในสังคมปัจจุบันให้รอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิสรุต ธามูล อายุ สิบหก ปี มาจากโรงเรียนแม่แจ่ม สำหรับความรู้สึกที่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าค่ายนี้มีประโยชน์ มีความรู้มากมาย มีกิจกรรมที่น่าสนุกมากมายนะครับ นอกจากนี้พวกเรายังได้รู้จักกับเพื่อนๆใหม่ๆ และยังได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเข้าค่ายนะครับ ค่ายนี้สอนให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องเพศมากมาย ทำให้เรารู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างลึกซึ้ง ทำให้เรารู้ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้ และเพศไม่สำคัญว่าเราจะเป็นเพศอะไร สำคัญที่ว่าเมื่อเราเป็นแล้ว เรามีความสุขหรือไม่ และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ สิ่งที่อยากจะบอกและข้อติชมเกี่ยวกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะให้มีคาบเรียนวิชาเพศศึกษาที่โรงเรียนของผม และผมรู้สึกว่าการเข้าค่ายครั้งนี้ยังยาวไปนะครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็แค่สองวันก็พอนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาเรียนของผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจริญญาสมคิด อายุ สิบหก ปี มาจากโรงเรียนมัธยมแม่แจ่ม ความรู้สึกในการเข้าค่ายครั้งนี้ ดิฉันมีความรู้สึกยินดีและดีใจที่ได้มาเข้าค่ายร่วมกับเพื่อนๆ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในการเข้าค่ายคือ ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ในเรื่องของเพศ ทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทั้งที่รู้และไม่เคยรู้ก็ได้เรียนรู้อย่างละเอียด และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การอยู่ร่วมกันในสังคม ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น กระบวนการในค่ายนี้ ดิฉันคิดว่าดีมากค่ะ เพราะว่ากระบวนการในค่ายนี้ เน้นทักษะเรื่องเพศ ทำให้เราเข้าใจเพศและใช้ในทางที่ถูกต้อง ไม่มีข้อผิดพลาด กระบวนการนี้ทำให้เรารู้สึกถึงความเข้าใจของผู้อื่นและตัวเราเอง ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ ทั้งในเรื่องเพศ เรื่องการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องเพศ ทำให้เราไม่รู้สึกเขินอายว่าเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องที่น่าปกปิด ความจริงแล้วเรื่องเพศก็คือเรื่องที่เราควรคุยกันเพื่อให้มีความเข้าใจและเกิดความผิดพลาดได้น้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ มุทมน อายุ สิบหก ปี โรงเรียนแม่แจ่มครับ ผมสนุกมากครับที่ได้เข้าค่ายครั้งนี้ แรก ๆ ก็รู้สึกกลัวอยู่บ้างครับ เพราะไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร ผมได้เรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับเพศมากมาย และผมจะนำความรู้ที่ได้จากค่ายนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และบอกต่อกับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ ค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีมากครับ และผมอยากให้มีค่ายแบบนี้กับโรงเรียนของผมบ่อยๆ ขอบคุณครับ